MECOTEK สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเครื่องสกัดกาแฟตัวนี้เลย Mischief V4 หรือเรียกเต็มๆว่า Mischief Espresso Maker V4 หรือ V4 นั่นเองเนาะก็ คลิปนี้เราจะมาสอนการถอดทำความสะอาดแล้วก็ประกอบกลับเข้ามาเนาะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเนาะหลังจากที่เราใช้มาเนี่ยปัญหาที่เราก็จะเจออย่างเช่นคราบ ที่มีตามด้านบนคราบน้ำคราบ shower อะไรพวกนี้เนาะหรือว่ายางเสื่อมทำให้แบบมันไม่แน่นเหมือนเดิมมันอาจจะหลุดออกมาอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเจอคราบพวก เศษต่างๆไขต่างๆพวกไขจารบีที่โรงงานเขาเคยทำเอาไว้เนาะทาไว้เพื่อป้องกันการสึกหรอ ของวัสดุเนาะ ปัญหาพวกนี้เมื่อเราถอดมาทำความสะอาดปุ๊บเราก็ต้องทาไปใหม่เนาะ สำคัญเหมือนกันนะครับพวกจารบีฟูดเกรดที่เวลาเราถอดทำความสะอาดปุ๊บเราอาจจะต้องทากลับเพื่อให้มันลื่นขึ้นเพื่อให้มันทนุถนอมเพื่อให้มันลดการสึกกร่อนโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวตัวกระบอกผมไว้หลังสุดเนาะเอามาเริ่มจากตัวขาตั้งก่อนขาตั้งเมื่อเราสกัดเนี่ยมันก็จะมีคราบน้ำต่างๆเนาะเราก็ถอดมาเช็ดได้เลยเนาะ ก็จะมีตัวน็อตตัวหนอนหกเหลี่ยมตรงนี้ อันนี้ก็หมุนออกทำความสะอาดได้เลยเช็ดได้เลยตัวถาดเนี่ยมันดึงออกมาได้นะครับถ้าใครๆใช้แล้วก็ดึงออกมาล้างทำความสะอาดได้เลยเป็นพวกคราบกาแฟเนี่ยก็เอากระดาษทิชชู่ชุบน้ำหรือว่าเอาแล้วแต่ความแล้วแต่แต่คนเลยครับก็ล้างเช็ดให้เรียบร้อยมันก็จะสวยงามเหมือนเดิมแหละ ต่อไปตัว bucket นะครับ bucket เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเจอคราบน้ำตรงนี้กับตรงนี้เนาะเราก็ ถอดออกมาเห็นไหมถอดง่ายมากเลยเนาะ ดันจากด้านล่างดันออกมา แล้วก็ทำความสะอาดเช็ดล้างให้เรียบร้อยก็พยายามใช้ฟองน้ำเนาะไม่แนะนำให้ใช้พวกฝอยขัดเนาะมันก็จะเป็นพวกขนแมวขึ้นมาเนาะอันนี้เราใช้ฟองน้ำทำความสะอาดได้เลยแล้วก็ ล้างทำความสะอาดเช็ดได้แห้งแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งนะ ก็สามารถ ใช้ได้แล้ว ต่อไปก็เป็นกระบอกเนาะก็กระบอกเนาะตัวกระบอกเนี่ยเวลาเราจะถอดเนี่ยให้เราเริ่มต้นจาก ด้านบนก่อนเนาะให้เราหมุนลงมาให้สุดก่อนหมุนลงมาให้สุดสุดเสร็จปุ๊บคลายออก สักรอบนึง พอเราคลายเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะถอดได้แล้วเราก็หมุนออก หมุนทวนเข็ม โอเค หมุนเสร็จปุ๊บแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาอันนี้เราก็เช็ดทำความสะอาดได้เราชิ้นส่วนแรกถอดออกมาแล้วนะจากนั้นให้เราเนี่ยใช้ประแจเลื่อนเนาะ ตรงนี้ถ้าดูดีๆมันจะมีสลักเนาะ ซูมก่อน มันจะมีสลักพอดีแล้วก็ หมุนประแจให้มันได้พอดีพอได้เสร็จปุ๊บหมุนคลายออกก็คือหมุนทวนเข็ม พอมันคลายได้ปุ๊บเราก็ใช้มือได้แหละ พยายามหาผ้ามาลองด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นรอยเนาะ ก็หาผ้านิ่มๆมาลองเพื่อไม่ให้เกิดริ้วรอยเนาะจากนั้นค่อยๆดันนะ วิธีดันเนี่ยให้หาผ้ามา เดี๋ยวหากระดาษก็ได้ครับมาอยู่ตรงนี้แล้ว ก็ดันลง ต้องยกตัวนี้ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ดัน โอเค โอเคก็จะมีส่วนของกระบอก แกน shower นะครับก็เดี๋ยวมาเริ่มทีละตัวเลยท่านส่วนของตัวกระบอกก่อนเนาะพวกคราบน้ำต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเช็ดทำความสะอาดล้างได้ตามปกติเลยคราบจารบีที่อยู่ตรงนี้ด้วยเนาะเพราะโรงงานเขาจะทาจารบีมาเพื่อช่วยในการลดการสึกหรอแล้วก็ช่วยทนุถนอมวัสดุเนาะ โอเคก็เช็ด ล้างทำความสะอาดได้เลยแปรงขัดได้เลยเนาะก็จะได้แล้ว ตัว shower ก็ด้วย shower หรือตะแกรงตรงนี้เราก็เช็ดคราบ กาแฟคราบน้ำอะไร ล้างทำความสะอาดได้ปกติบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ตัว shower ตัวนี้ อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้ก็ไปลองเลือกดูนะครับอันนี้หรือใครใช้ยังไงก็สามารถแนะนำใต้คลิปได้เลย ตัวสำคัญเลยตัวสกัด แกนกลางเนาะ ว่ามันถอดยังไงก็วิธีถอดเนาะ ให้เราหมุนน็อตตรงนี้ออก เราต้องจับด้านนี้ไว้ด้วยแล้วหมุนออกเนาะมันก็ถอดได้แหละ ซึ่งเวลาเราจับเนี่ยก็ระวังด้วยเพราะว่าเวลาถ้าคน ถอดมาเนี่ยบางคนก็ยังอาจจะมีจารบีเหลืออยู่ มันก็จะเหนียวเหนียวมือหน่อยก็ให้ระวังด้วยแต่ส่วนตรงเนี้ยยางตรงเนี้ยเราก็ดูอยู่ว่านิ่มไหมถ้านิ่มอยู่ก็โอเคแล้วก็ถ้าใครจะทำความสะอาดเนี่ย เช็คก่อนนะว่าเรามีจารบีฟูดเกตอยู่ไหมเวลาเราจะทำความสะอาดเราเช็ดเราเก็บจารบีที่เป็นตรงเนี้ยที่เป็นไข่เหลือไว้ค่อยมาทาที่หลังต่อไป ก็อันนี้จะใช้ประแจเบอร์13นะครับแล้วก็ล็อกตัวนี้ไว้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นหมุนตามเข็ม ถ้ามันหายแน่นปุ๊บก็โอเคแล้วก็หมุนด้วยมือได้แล้ว พอเราแกนกลางเนี่ยมันจะถอดออกมาได้4ส่วน ส่วนเนี้ยทำความสะอาดสบายเลยถ้ามันมีคราบอะไรเราก็แปรงขัดได้ นี่ก็เหมือนกันเนาะแปรงขัดส่วนใหญ่คราบจะอยู่ตรงยางด้านล่างเนาะก็จะมีผงกาแฟหรืออะไรอยู่เนาะก็เราก็ไปขัดให้เรียบร้อยส่วนตรงที่คล้ายๆผู้เล่นะให้เราพลิกออกมามันก็จะเป็นตัวอันนี้จะเป็นเหมือนทำหน้าที่เหมือนวาล์วเนาะคอยหมุนลงก็คือสกัดหมุนขึ้นก็คือวาล์วเปิดหมุนลงก็จะเป็นวาล์วปิดเนาะ เมื่อเราถอดมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนผู้เล่ ให้เราก็เอาแปรงขัดทำความสะอาดได้เลย นี่ก็มีรอยคราบที่ เราสกัดกาแฟอยู่ <laughs> ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่มันเป็นตัววาล์วทำหน้าที่เหมือนวาล์วเนาะเราก็เช็คดูว่ายางเนี่ยบางคนก็จะเป็นสีขาวบางคนเป็นสีดำก็อยู่ที่แต่ละคนเลยบางคนก็อาจจะมี ปะเก็นอีกชั้นหนึ่งอยู่ก็อยู่ที่ว่าเราจะได้แบบไหนนี่ก็ เสร็จปุ๊บ ก็ไปทำความสะอาดได้ปกติเลยย้ำเหมือนกันจารบีตรงนี้เหมือนกันนะ อันนี้ถ้าเรา มีก็ดีถ้าไม่มีให้เช็ดแล้วเก็บไว้เนาะก็จารบีเราใช้ได้เลยทั้งใสแบบใส ที่เป็นฟู้ดเกรดมันมีให้เลือกแบบใสกับแบบขาว ก็มีอันนี้เราใช้แบบใสเนาะ ก็จะหา cotton bud หรืออะไรก็ได้เนาะอันนี้ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทา ทาบางๆเราก็ทาได้เลยเรา โอเคทาเสร็จแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป แล้วก็สวมกลับเข้าไป ทำไม่แน่นก็อย่าลืมก็คือเอาด้ามจับมาล็อกไว้แล้วก็ ประแจมาขันเนาะแล้วก็หมุน ทวนเข็ม โอเคแน่นแล้วแล้วก็ทำการใส่กลับเข้าไปเนาะ นี่ ก็เวลาใส่กลับถ้าใครไม่ใส่จารบีนะผมบอกเลยว่าใส่ ยากมากเพราะยางมันจะหนึบมากเลยนี้เราก็พอเราใส่เข้าไปลงล็อกปุ๊บกดค่อยๆกด โอเคจริงๆจารบีก็ทาตรงนี้ด้วยก็ดีนะครับ แล้วก็ปิดฝา shower เนาะถ้าใครมี shower ใครเป็นรุ่นที่ใครจะใช้แบบไม่ได้ใช้ shower ตัวนี้ใช้เป็นตะแกรงตัวนี้ก็จะง่ายหน่อยใครที่ใช้ก็จะลำบากหน่อยเพราะมันต้องคอยปิด พอเราใส่กลับเสร็จปุ๊บก็ตามเลยหมุนบิดแกน โอเค ได้ยังถ้ายังไม่ได้ก็หมุนขึ้นมาก่อน หมุนขึ้นมาปุ๊บใส่เข้าไป โอเคได้แล้ว โอเค เรียบร้อยครับเป็นไงบ้างครับในการถอดประกอบและทำความสะอาดตัว Mischief V4 ไม่ยากเลยสามารถทำเองที่บ้านได้เลยเนาะก็ยังไงลองไปดูนะครับแล้วก็ได้ผลยังไงสามารถทิ้งคอมเมนต์ด้านใต้นี้ได้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากอุดหนุนร้าน MECOTEK เราด้วยนะครับ ส่งท้ายคลิปเนี่ยเราก็จะเอาตัวเนี้ยไปสกัดกาแฟให้ดูกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ